สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับงานก่อสร้างแบบบ้านทิติยาเหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วแบบบ้านหลังนี้เสร็จไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังลงคลิปยังไม่จบเลยนะครับผมเนาะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆดูค่อยๆติดตามไปแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แต่บ้านหลังนี้เสร็จแล้ว แต่ผมยังลงไม่หมดนะครับผมลงไม่ครบลงตามไม่ทันนะครับ อันนี้เป็นงานเทคอนกรีตรอบบ้านนะครับ โดยรอบนะครับคอนกรีตรอบบ้านระยะห่างออกมาอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ความหนาอยู่ที่ 5 เซนติเมตรนะครับ เทโดยรอบเลยนะครับ ด้านหลังนี้จะมี จะติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำถังน้ำนะครับนี่คือเราเทโดยรอบนะครับ การเข้าแบบตีแบบเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเทวางตะแกรงไวเม็ดนะครับ วางโดยรอบทั้งหมดนะครับ ได้มีทำการเทสเต็ง240นะครับ แล้วก็ เทนะครับ พอเทเราก็มาเก็บหน้างานก็คือการปาดหน้าปูนนะครับ การขัดนะครับ แต่ไม่ถึงกับขัดเงานะ เป็นการงานขัดหยาบนะครับ ถ้าขัดเงาเวลาฝนตกนะครับ รับรองว่า ได้ลื่นแน่ๆนะครับผมเนาะนะ งานเทคอนกรีตรอบบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเท 1 เมตร หรือเมตรครึ่งเมตร20 อันนี้อยู่ที่การตกลงกับเจ้าของบ้านนะครับ ว่าอยากจะเทเท่าไหร่นะครับ งานก่อสร้างทุกอย่างนะครับ จะจบมาตั้งแต่แบบแล้วนะครับ จะไม่ใช่ว่าจะมาเพิ่มมาลดตอนที่กำลังทำอันนี้จะไม่ใช่เนาะนะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ก็ช่างก็กำลังปาดหน้าปูนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีอัปเดตหน้างานประมาณนี้นะครับ เพื่อให้พี่ๆนั้นได้รับชม ค่อยๆได้ดูนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้นั้น บ้านทิติยานั้น เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แค่ยังไม่ทันได้ถ่ายลงนะครับเนาะนี่เป็นประตูหลังบ้าน ก็คลิปนี้อัปเดตหน้างานประมาณนี้ครับผม ก็ให้พี่ๆ FC นั้นได้ดู การทำงานของช่างนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม